Kingkoil รุ่น Boston เป็นอีกหนึ่งตัวจบที่ถ้าใครต้องการสเปคแบบไม่มีสปริง ถ้าใครต้องการความแน่นความกระชับ นุ่มที่ผิวหน้าเล็กน้อย ไม่แข็งกระด้างจนเกินไป แบบว่าไม่ชอบสปริงอ่ะไม่ชอบให้มันโคลงเคลง อยากได้แบบที่มันไม่ยวบยาบลุกนั่งง่าย ก็จะตอบโจทย์ได้ดีเลยครับสำหรับ Kingkoil Boston เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนเนี่ยมองหาอยู่นะครับสำหรับโครงสร้างแบบไม่มีสปริง เน้นแบบความแน่นกระชับ แต่ไม่ยวบจมตัวแล้วก็ไม่แข็งกระด้าง ตัวนี้มีความนุ่มที่ผิวหน้าจากชั้นที่เป็นเขาเรียกว่า organic latex เป็นตัวยางพาราแบบฉีดขึ้นรูปที่มีรูระบายอากาศที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้มีการระบายอากาศได้ดี ไม่สะสมความร้อนนะครับลดปัญหาเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นโครงสร้างยางพาราแบบนี้ หรือโครงสร้างยางสังเคราะห์แบบนี้ มันจะร้อนและมันจะหนักมากทำให้มีปัญหาว่าเวลาใช้งานไปนานๆ นอนนอนไปเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย แต่ห่มผ้าไปโอ้ทำไมร้อนหลังทำไมนอนแล้วไม่สบายเหงื่อออกหลัง เพราะว่าตัวที่นอนมันสะสมความร้อนมันไม่สามารถระบายความร้อนได้ครับ แต่ตัวนี้ด้วยนวัตกรรมใหม่จากแบรนด์ Kingkoil ครับ ตัว Organic Latex สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีทำให้เวลานอนเนี่ยไม่ร้อนหลังนะครับทำให้นอนนานๆแล้วไม่ร้อนหลังนะครับเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำออกมาได้ดีมากๆของจาก Kingkoil นะครับคือพอมันเป็นยางพาราที่รูระบายอากาศเยอะ พวกนี้เนี่ยน้ำหนักเบาด้วยเมื่อก่อนจะมีปัญหาว่าที่นอนยางพาราหนักมากเลยเปลี่ยนผ้าปูยากตัวนี้เห็นไหมยกมือเดียวได้เลย เปลี่ยนผ้าปูง่าย สามารถจะเคลื่อนย้ายอะไรได้ค่อนข้างดีครับระบายอากาศดีเปลี่ยนผ้าปูง่าย น้ำหนักเบาแบบนี้นะครับรับประกันให้ สิบ ปีด้วย ถ้าใครสนใจอยากได้ที่นอนแบบไม่มีสปริง ต้องการความนิ่งเสถียรอ่ะพอมันไม่มีสปริงเนี่ยมันนิ่งเสถียรอยู่แล้วนะ คนข้างๆพลิกตัวเนี่ยกระโดดก็ยังไม่รู้สึกเลย เนื่องจากพอมันไม่มีสปริงแบบนี้เนี่ยมันไม่สะเทือนถึงคนด้านข้างอยู่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าข้อดีท่วมท้น ถ้าใครต้องการแบบที่ไม่ได้นุ่มมากแบบแบบสปริง ไม่ต้องการความเด้งแบบตัวสปริง ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะครับซึ่งโปรโมชั่นก็ดีมากๆเช่นเดียวกันจากปกติ สองหมื่น ต้นๆ สองหมื่น ปลายๆวันนี้เราทำโปรพิเศษเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ที่สาขาพาซิโอกาญจนาภิเษกนะครับ